สวัสดีค่ะ ช่อง Siri Phan ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวีซ่า EB3 หรือวีซ่า อี บี ทรี นะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเคยได้รู้จักกันหรือเปล่านะคะวีซ่านี้วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวีซ่า EB3 นะคะว่าวีซ่า EB3 เนี่ยคืออะไรนะคะ อี บี ทรี คือ Type of Unskilled Employment Based Immigrant Visa นะคะ เป็นวีซ่าถาวร เป็นวีซ่าที่เราสมัครแล้วได้กรีนการ์ดนะคะ เรียกว่า Immigrant Visa ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการที่เราจะเข้ามาอาศัยอยู่ใน ยู เอส เอ ได้นั้น มีวิธีที่จะเข้ามาได้สองทางนะคะ ก็คือ หนึ่ง ผ่านทางครอบครัวเป็นผู้สปอนเซอร์เราเข้ามานะคะ สอง ผ่านทางนายจ้างหรือการว่าจ้างจากสปอนเซอร์ใน ยู เอส เอ สปอนเซอร์เราเข้ามานะคะ ถ้าเป็นครอบครัวสปอนเซอร์นะคะ เรียกว่า Family Base หรือ เอฟ บี แต่ถ้าเป็นทางนายจ้างหรือว่าการว่าจ้างจากสปอนเซอร์ใน ยู เอส เอ เรียกว่า Employment Based หรือ อี บี ค่ะ อี บี ทรี Category วีซ่า อี บี ทรี นะคะ ผู้สมัครวีซ่าจะต้องได้รับการสปอนเซอร์จากนายจ้างใน ยู เอส เอ ซึ่งนายจ้างใน ยู เอส เอ เนี่ยจะต้องหาคนงานใน ยู เอส เอ ก่อนอ่าแล้วก็ต้องพิสูจให้กับรัฐบาลได้เห็นว่านะคะตัวเองได้อ่าเปิดสมัครใน ยู เอส เอ แล้วแต่ว่าไม่สามารถหาคนงานที่จะมาทำงานในบริษัทของตนได้ หาได้แต่ว่าอาจจะไม่มากพอตามที่ต้องการนะคะ ซึ่งบริษัทของเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าทางธุรกิจได้หากไม่มีคนมาทำงานนะคะ ดังนั้นนายจ้างใน ยู เอส เอ เนี่ยจะต้องพิสูจให้รัฐบาลเห็นว่าเขาจะต้องหาคนงานเพิ่มที่เป็นผู้สมัครจากต่างชาตินะคะเข้ามาทำงานให้นะคะ เรียกว่าเป็นวีซ่า อี บี สาม นะคะ อี บี สาม นะคะ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยรู้จัก คนจะรู้จักส่วนมากก็คือเป็นวีซ่าพวก H category ต่างๆนะคะ ถ้าเป็นวีซ่าพวก H category นะคะ ส่วนมากจะเป็นวีซ่า temporary หรือเป็นวีซ่าชั่วคราว หรือ non immigrant visa นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ H category visa เอช วัน บี ก็เป็นหนึ่งใน H category visa ที่เป็น temporary visa หรือว่าเป็นวีซ่าชั่วคราว เป็นวีซ่าทำงานนะคะ แต่ว่าเป็นวีซ่าชั่วคราว หรือ non immigrant visa นะคะวีซ่า เอช วัน บี เนี่ยก็จะเป็นวีซ่าที่เกี่ยวกับพวกศึกษาเฉพาะสาขา มีความชำนาญเฉพาะสาขาที่เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็มีวุฒิที่จะต้องเป็นปริญญาตรีขึ้นไปนะคะ สามารถเข้ามาทำงานใน ยู เอส เอ ได้ แต่ว่าเป็นวีซ่าที่ไม่สามารถที่จะได้รับกรีนการ์ดได้ สามารถเข้ามาทำงานเพียงชั่วคราวได้เท่านั้นนะคะ เอช ทู บี ก็เป็นหนึ่งใน H category visa นะคะ เป็น temporary visa หรือวีซ่าชั่วคราว หรือ non immigrant visa นะคะ วีซ่านี้อนุญาตให้เข้ามาทำงานใน ยู เอส เอ ได้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะถือกรีนการ์ดได้นะคะ เป็นวีซ่าที่ low skilled นะคะ ก็คือเป็นวีซ่าที่ไม่ต้องมีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เขาจะเปิดรับให้เข้ามาทำงานในเฉพาะช่วง season หรือเป็นตามช่วงฤดูสั้นๆ เท่านั้นนะคะ ก็ สรุปคือ สอง วีซ่านี้ไม่สามารถที่จะถือกรีนการ์ดหรือเป็น Permanent Resident ได้ใน USA ค่ะ ฉะนั้นวีซ่าทำงานที่จะเข้ามาทำงานใน USA ได้และได้รับกรีนการ์ดถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็จะเป็นพวก อี บี Type Category ต่างๆนะคะ อย่างเช่น อี บี หนึ่ง สอง สาม นะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องวีซ่า อี บี ทรี หรือวีซ่า อี บี สาม นะคะ ข้อกำหนดหรือคุณสมบัติของผู้สมัครวีซ่า อี บี สาม นะคะ จะต้องมีดังนี้ อันดับแรกเลย คุณจะต้องมีความพร้อม และต้องมีความอยากที่จะเข้าไปทำงานจริงๆนะคะใน USA จากนั้นนะคะคุณจะต้องมองหางาน แล้วก็ต้องเป็นงานที่มีนายจ้างเสนองานมาให้ใน USA นะคะ และนายจ้างก็พร้อมที่จะออกใบรับรองแรงงานให้ หรือใบ Labor Certification ให้คุณนะคะ ในจุดนี้นะคะนายจ้างจะไม่ติดต่อกับลูกจ้างโดยตรงนะคะ คุณจะต้องหาเอเจนต์ที่เข้ามาช่วยเป็นตัวกลางระหว่างการทำงานระหว่างคุณกับนายจ้างนะคะ ซึ่งเอเจนต์เนี่ยจะต้องเป็นเอเจนต์ที่ไว้ใจได้นะคะทำงานมานานแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ อี บี ทรี Visa เป็น Unskilled Visa นะคะ คือเป็นวีซ่าที่ไม่ require วุฒิการศึกษาว่าจะต้องจบสูง หรือมีประสบการณ์การทำงานมากน้อยเพียงใดนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นบางนายจ้างเท่านั้นนะคะ ที่เขาอาจจะต้อง require ในเรื่องของ work experience ประสบการณ์การทำงาน และก็เรื่องวุฒิการศึกษานะคะ ว่าจะต้องจบ high school education หรือวุฒิม หก อย่างต่ำนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นบางงานหรือเป็นบางนายจ้างเท่านั้นนะคะ ซึ่งส่วนมากวีซ่า อี บี สาม เนี่ยเขาจะไม่ require นะคะ เพราะว่าเป็น unskilled visa ค่ะ สปอนเซอร์ของเราในวีซ่า อี บี สาม นะคะ ก็จะเป็นงานตามโรงงานต่างๆ งานขับรถบรรทุก ร้านอาหาร หรือแม้แต่งานดูแลผู้สูงอายุนะคะ และอื่นๆอีกมากมายทั่ว ยู เอส เอ นะคะ ทั้งนี้คุณจะต้องไปปรึกษาเอเจนต์ที่ดูแลคุณอยู่นะ ว่าตอนนี้กำลังมีงานไหนบ้างที่กำลังเปิดรับสมัครนะคะ แน่นอนค่ะ เรื่องการที่จะเข้ามาทำงานใน ยู เอส เอ คุณจะต้องไม่มีประวัติเรื่องอาชญากรรม หรือไม่มีคดีใดๆนะคะที่ร้ายแรงนะคะที่จะเข้ามาทำงานใน ยู เอส เอ และก่อนที่คุณจะเดินทางเข้ามาใน ยู เอส เอ นะคะ คุณจะต้องไปตรวจสุขภาพว่าเพื่อแน่ใจว่าคุณไม่มีโรคที่ร้ายแรง ที่จะสามารถติดเชื้อต่อผู้อื่นได้ในระบบสุขภาพของคุณ เรามาดูแต่ละขั้นตอนของวีซ่า อี บี สาม กันนะคะ ว่าแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง step แรกนะคะ บริษัทหรือนายจ้าง จะต้องมีแคมเปญตั้งค่าเงินเดือน หรือค่าจ้างที่ควรจะจ่ายให้กับพนักงานนะคะ โดยนายจ้างจะต้องส่งคำขอค่าจ้างไปยังกรมแรงงาน หรือไปยัง ดี โอ แอล นะคะ หรือ Department of Labor นั่นเองค่ะ เมื่อค่าจ้างที่ตั้งไว้ approve โดยกรมแรงงานแล้วนะคะ นายจ้างจะต้องลงโฆษณาตำแหน่งงาน ในหนังสือพิมพ์ หรือในเว็บไซต์ในท้องถิ่นของตนนะคะ เพื่อประกาศรับสมัครงาน หากเมื่อประกาศไปแล้วนะคะ ไม่มีใครสมัคร เพราะค่าจ้างที่ประกาศไปนะคะ เป็น minimum wage หรือเป็นค่าจ้าง เป็นค่าแรงที่ต่ำใน ยู เอส เอ นะคะ ไม่มีใครสมัคร ฉะนั้นโรงงานนะคะ ก็จะต้องเข้าขั้นวิกฤต และจะต้องขอรัฐบาลนะคะ เพื่อเปิดรับสมัครคนงานต่างด้าวเข้ามาทำงาน เพราะถ้าไม่มีคนงานธุรกิจก็ไปไม่ได้ เศรษฐกิจก็ไปต่อไม่ได้นะคะ และเมื่อคุณเห็นการเปิดรับสมัครแล้วนะคะ คุณจะต้องทำการสมัคร แล้วนายจ้างก็จะทำการยื่นคำร้องขอ การรับรองแรงงานให้คุณ หรือขอใบ Labor Certification ให้คุณนะคะ ไปยัง Department of Labor และการอนุมัติของ Department of Labor หมายความว่าเป็นการยืนยันว่าไม่มีคนงานในสหรัฐอเมริกาว่างสำหรับงานนี้นะคะ และนายจ้างของคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเปิดรับสมัครคุณในฐานะคนงานต่างชาติ และเริ่มเข้าสู่กระบวนการการขอกรีนการ์ดให้คุณได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้รับใบ Labor Certification แล้วนะคะ นายจ้างของคุณจะทำการยื่นคำร้องขอวีซ่าให้คุณ ไปยังที่ ยู เอส ซี ไอ เอส คำร้องขอนี้เรียกว่า ไอ หนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะ ฟอร์ม ไอ หนึ่งสี่ศูนย์ นี้จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดร้อย ดอลลาร์นะคะ และในขั้นตอนนี้คุณสามารถเลือกที่จะยื่นคำร้องแบบการประมวลผลปกตินะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ หกถึงแปด เดือน หรือแบบพรีเมียมนะคะ การยื่นแบบพรีเมียมคือหากคุณเลือกแบบพรีเมียม คุณจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ และคุณจะได้รับการประมวลผลนะคะจาก ยู เอส ซี ไอ เอส ภายใน สอง สัปดาห์หากคุณเลือกที่จะจ่ายแบบพรีเมียมค่ะ หลังจากการยื่นคำร้องขอวีซ่า ไอ หนึ่งสี่ศูนย์ ของคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ กรณีนี้นายจ้างของคุณก็พร้อมแล้วที่จะดำเนินการยื่นขอเกี่ยวกับกรีนการ์ดให้กับคุณนะคะนายจ้างก็จะเริ่มยื่น ไอ สี่แปดห้า หรือว่าฟอร์มเกี่ยวกับการปรับสถานะสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ใน ยู เอส เอ และ ดี เอส สองหกศูนย์ สำหรับการการปรับสถานะของผู้ที่อาศัยอยู่ในระหว่างประเทศ ฟอร์มนี้จะยื่นและก็ทำการขอกรีนการ์ดให้กับคุณค่ะ ในขั้นตอนนี้คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายให้กับ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ เพื่อ ยู เอส ซี ไอ เอส จะได้ออกวีซ่า ไอ ห้าห้าหนึ่ง ให้กับคุณ วีซ่านี้จะมากับพาสปอร์ตนะคะ คุณจะใช้วีซ่านี้ในการเดินทางเข้า ยู เอส เอ วีซ่านี้เป็นวีซ่าชั่วคราวนะคะ ก่อนที่วีซ่าก่อนที่กรีนการ์ดตัวจริงของคุณจะมา ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง Family Member นะคะ ถ้าครอบครัวคุณมี สาม คน ก็เอา สองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์คูณ สาม ค่ะ และคุณจะต้องจ่ายค่าวีซ่า interview ก่อนที่คุณจะเข้ารับการสัมภาษณ์นะคะ ค่าใช้จ่ายในวีซ่า interview นี้จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง Family Member นะคะ ถ้าคุณมี สาม คนในครอบครัวคุณ ก็เอา สามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์คูณ สาม นะคะ จากนั้นคุณจะได้รับจดหมายติดต่อให้คุณเข้ารับการสัมภาษณ์นะคะ ที่สถานทูตสหรัฐนะคะ และหากการสัมภาษณ์เป็นไปอย่างราบรื่น สัมภาษณ์ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็เตรียมตัวเดินทางเข้า ยู เอส เอ มาทำงานได้เลยค่ะ Process ของวีซ่า EB3 ทั้งหมดนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนในการเดินเรื่องเดินเอกสารนะคะ ย้ำนะคะนี่คือวีซ่าถาวรนะคะ EB3 เป็นวีซ่าถาวร ซึ่งจะใช้เวลานาน แต่ว่าคุณได้กรีนการ์ด สิบ ปีนะคะ จะต่างจากวีซ่า เอช วัน บี หรือ เอช ทู บี นะคะ ที่วีซ่าเหล่านั้นเป็นแค่วีซ่าชั่วคราวไม่สามารถได้รับกรีนการ์ดได้นะคะ อันนี้ต้องเข้าใจแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็แยกแยะให้ให้ออกนะคะ Benefit ที่คุณจะได้รับจากการสมัครวีซ่า EB3 นะคะก็คือ หนึ่ง คุณสามารถมาได้ทั้งครอบครัว หากคุณและภรรยาหรือสามีของคุณจดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ และลูกต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ถึงจะสามารถเดินทางเข้ามาใน ยู เอส เอ กับคุณได้ สอง ได้รับกรีนการ์ด สิบ ปี สาม การันตีมีงานทำแน่นอนค่ะ เพราะเรามีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์เรามาทำงานในวีซ่านี้นะคะ สี่ ไม่ต้องเก่งภาษาก็ได้นะคะสำหรับคนที่กังวลในเรื่องของภาษาไม่เก่ง แต่ถ้าสามารถที่จะพอสื่อสารได้อย่างน้อยนะคะ ก็จะเป็นการดี แต่ถ้าไม่เก่งก็ไม่เป็นไรนะคะ ในเรื่องของภาษา ห้า คุณสามารถอาศัยอยู่ในอเมริกาได้ถูกต้องตามกฎหมาย แน่นอนค่ะ หากคุณมีกรีนการ์ด คุณสามารถทำงานและอาศัยอยู่ในอเมริกาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนค่ะ จบคลิปแล้วหากท่านมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือคุยกันได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ